สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง แม็ก คอนโทรลซิ่ง channel นะครับ โอ้วันนี้พามาดูเจ้าปานเจริญการช่าง สองพันสิบเอ็ด นะครับ เกี่ยวข้าวนาปีหรือว่ากขสิบห้า หรือว่าข้าวเบานั่นเอง โอ้ดูเหมือนจะฟาดครับวันนี้ โอ้ ไม้บังครับพี่น้อง ไอเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ตัวเดิน สิบสอง เอช ที สี่สิบแปด ข้อครับ อุ้ม สองตันห้า เดี๋ยวเรามาดูเจ้าปานเจริญ สองพันสิบเอ็ด ครับ จะฟาดเหมือนเจ้าปานเจริญ สองพันสิบหก ไหม โอ้แผ่นเลอร์ยังสวยงามครับ สีม่วงอีกต่างหากแผ่นเตี้ยอีกต่างหาก เกี่ยวดันตัวนี้พันคอนะครับ เพราะว่าเคยมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ผมอยู่ ว่าทำ อ่าเกี่ยวดันมาให้ ยังไงได้เห็นคลิปก็ คอมเมนต์มาหน่อยครับว่ามันเป็นอะไร โอ้พัน พันเกลียวออเกอร์ครับพันคอ ข้าวก็ไม่ค่อยงามครับพี่น้องหญ้าเยอะ โอ้ป้ายโฆษณา เอ๊พัน สงเสียวเกียวสงสัยเกี่ยวดันไม่ผ่านแล้ว ปกติเจ้าปานจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ สงสัยจะเป็นครับ เกี่ยวดัน เอาเกี่ยวไปก่อนครับ หมดหน้าข้าวค่อยว่ากัน โอ้เสียงนิ่มมากครับพี่น้อง มีลมนิดๆครับพี่น้อง โอ้เจ้าปานเจริญ สองพันสิบเอ็ดเสียงโบหวานนะครับอ่า โอ้ดูก็จะฟาดเหมือนกันครับ โอ้เพิ่งบีบแต่ครับพี่น้อง <laughs> สงสัยลืมเอา มาเรามาดูเจ้าปานเจริญต่อโอ้ฟาดเหมือนกันครับพี่น้อง สองพันสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเทอร์โบ เสียงโบหวานเจี๊ยบเลยครับคันนี้ โอ้ฟาดเหมือนกันครับ ไม่แพ้ ไม่แพ้ เจ้าปานปีสองพันสิบหกเลยสองพันสิบเอ็ด ฟาดเหมือนกันครับโอ้ขึ้นชื่อว่ารถปานเจริญฟาดทุกคันครับผม อือ ไม่มีน้ำครับโอ้ป่าครับพี่น้อง ข้าวก็ปนหญ้า แต่ก็ไหลดีครับข้าวก็ขอสิบห้าหรือว่าข้าวเบานั่นเอง เอาเรามาชมเจ้าปานเจริญต่อครับพี่น้อง โอ้เกี่ยวข้าวไวมากครับพี่น้อง ไม่มีน้ำครับวิ่งเลยครับ ใช้เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ตัวเดิน สิบสอง เอช ที สี่สิบแปด ข้อ อุ้ม สองตันห้าครับผม ปั๊ม ยี่สิบสาม โอ้ ถือว่า คล่องตัวเลยทีเดียว ครับ สองพันสิบเอ็ด ครับแต่ว่ายังโอ้ความเร็วแรงยังฟาสเหมือนเดิม ได้ใจครับได้ใจ เอาเจ้าปานเราก็ เกี่ยวเสร็จแล้วครับ รอบนี้รอบสุดท้ายพอดี คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร แต่ก็ยังดีเราได้ดูเจ้าปานจบครับเพราะว่านา ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เวลาก็ไม่เยอะ ยังไงใครที่ชื่นชอบ คลิปแม็กคอนโทรลซิ่ง channel ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่นะครับช่องเก่าโดนปิดไปเรียบร้อยแล้ว ฝาก เอฟ ซี เก่า กดติดตามด้วยโอ้ฟาดเหมือนเดิมครับ โอ้มีโฆษณา <laughs> ไม่ว่ากัน โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับ